ความเร็วบนพื้นดิน 72.4 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วในน้ำ 6.4 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะปฏิบัติการเมื่อเติมน้ำมันเต็มถัง 640 กิโลเมตร ติดตามด้วยหมู่ปืนเล็กใช้รถสายพานลำเลียงพลแบบ M113 จำนวน 1 คัน ติดตั้งปืนกลขนาด 12.7 มิลลิเมตรจำนวน 1 กระบอก และติดตั้งปืนกลขนาด 7.62 มิลลิเมตรจำนวน 2 กระบอก ตามด้วยหมู่เครื่องยิงลูกระเบิดใช้รถสายพานลำเลียงพลแบบ M106 แต่ปัจจุบันยังไม่ได้รับจึงใช้รถสายพานลำเลียง M113 แทนจำนวน 1 คัน ภายในจะติดตั้งเครื่องยิงลูกระเบิด 4.2 นิ้วจำนวน 1 กระบอกค่ะ
ครับสำหรับขบวนที่ 2 เป็นขบวนสวนสนามของกองร้อยรถถังจัดจากกองพันทหารม้าที่ 26 จำนวน 1 กองร้อย ใช้รถถังเบา 32 หรือคอมมานโดสติงเลย์จำนวน 9 คัน เป็นรถถังที่มีสมรรถนะดีที่สุด สามารถทำการยิงได้อย่างแม่นยำในขณะเคลื่อนที่และอยู่กับที่ ระบบปืนติดตั้งเครื่องรักษาระดับและทิศทางที่เรียกว่า stabilizer ใช้พลประจำรถ 4 นาย อาวุธประจำรถปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตร และปืนกลร่วมแกนขนาด 7.62 มิลลิเมตร ปืนกลต่อสู้อากาศยานขนาด 12.7 มิลลิเมตร 1 กระบอก เครื่องยิงลูกระเบิดควันขนาด 66 มิลลิเมตร 2 ชุด เป็นยานรบที่มีขนาดเล็กน้ำหนักเบา มีความคล่องแคล่วในการเคลื่อนที่สูง ใช้ความอ่อนตัวในการปฏิบัติภารกิจได้หลายรูปแบบ
ขบวนที่ 3 เป็นขบวนสวนสนามของกองร้อยทหารม้าบรรทุกยานเกราะจากกองพันทหารม้าที่ 18 จำนวน 1 กองร้อย ใช้รถสายพานลำเลียงพล M113A2 จำนวน 9 คัน ซึ่งเป็นยานยนต์สายพานที่ถูกออกแบบและสร้างขึ้น ให้สามารถเคลื่อนที่ไปในภูมิประเทศที่ยากลำบาก และสามารถใช้ความเร็วสูงบนถนน รวมทั้งสามารถข้ามน้ำได้โดยไม่จำกัดความลึก ด้วยน้ำหนักพร้อมรบประมาณ 11 ตัน จึงทำให้สามารถเคลื่อนย้ายและส่งลงทางอากาศได้ พลประจำรถและพลขับรวม 13 นาย อาวุธประจำรถได้แก่ ปืนกลขนาด .50 นิ้ว และปืนกลขนาด 7.62 มิลลิเมตรจำนวน 2 กระบอก ซึ่งเมื่อรวมกับอาวุธประจำกายของทหาร 1 หมู่ภายในรถจะทำให้เป็นยานรบที่มีอำนาจสูงสุดแบบหนึ่งค่ะ
ครับ